กล่องสุ่มลูกอมนำเข้าลูกอมแห่งความสัมพันธ์น่ะลูกอมรสน้ำผึ้งนะครับเคี้ยวหนึบผสมน้ำผลไม้เป็นลูกอมที่กินแล้วสวยแล้วมั้งเพราะมันมีลูกลูกอมผสมเกลือเป็นลูกอมเกลือแร่นะกล่องสุ่มขนมแบบนี้มีด้วยเหรอ ถ้าเป็นคนที่มีขนมกินเล่นเวลาทำงานกินเพลินๆพกติดกระเป๋าไปได้นะและชอบขนมเมืองนอกลูกอมเมืองนอกมีหลากหลายชนิดมากเดี๋ยวมีอะไรกันบ้างนี่นะครับตอนนี้อยู่ในมือนี่คือไซส์นี้เลยนะกล่องสุ่มลูกอมนำเข้าทั้งหมดทั้งกล่องนะครับกล่องนี้ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าได้ของประมาณไหนกันนะมาเปิดเลยนี่ ชะดามอย่างนี้นะ เทออกมาให้หมดเลย ไป ไป มา ลูกอมเพียบเลยลูกอมเพียบเลยนะครับจะเริ่มจากการนับจำนวนก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ชิ้นนะครับชิ้นแรกนะครับนี่อันนี้เป็นลูกอมนะ ลูกอมแห่งความสัมพันธ์น่ะถ้ายังไม่เคยดูนะในในการ์ตูนอนิเมะนะครับของญี่ปุ่นเรื่องสุสานหิ่งห้อยนะถ้าใครยังไม่ได้ดูนะไปตามดูซะนะครับว่าลูกอมนี้มีความหมายว่ายังไงนะอันนี้เป็นลูกอมครับมีกระป๋องสวยงามเก๋ๆด้วยนะอันนี้จากญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลูกอมคาราเมลนะครับสอดไส้ครีมคาราเมลอีกทีหนึ่งนะอุ้ยดูน่ากินมากเลยอ่ะอันนี้ผลิตจากประเทศเยอรมันนะอุ้ยกระป๋องนี้ของเยอรมันเลยนะครับนี่ได้ของทั้งกระป๋องเลยต่อไปอันนี้เป็นลูกอมรสกาแฟนะครับในซองนะจะมีสองรสชาตินะครับรสกาแฟแบบนี้อันนี้ก็ของญี่ปุ่นเหมือนกันอันนี้เป็นลูกอมรสน้ำผึ้งนะครับจะดีต่อสุขภาพนะครับจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะนี่นะครับซองเป็นอย่างนี้นี่หมดอายุนะครับสองพันยี่สิบเลยนะครับเดือนสิบแบบนี้ไม่ใช่ขนมเก่าหมดอายุนะแล้วก็ต่อไปอุ๊ยอันนี้สีสันน่ากินเป็นลูกอมเคี้ยวหนึบผสมน้ำผลไม้ต่างๆนี่มันเขียนไว้หลังซองแบบนั้นนะข้างในก็คงจะเป็นสีๆอย่างนี้เป็นน้ำผลไม้เป็นน้ำโซดาอะไรอย่างนี้เนาะน่าอร่อยมากนะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งซองจากญี่ปุ่นเหมือนกันต่อไปน่าจะเป็นเป็นลูกอมที่กินแล้วสวยแล้วมั้งเพราะมันมีลูกผู้หญิงสวยอยู่ด้วยแสดงว่ากินแล้วต้องดีต่อสุขภาพแน่ๆเลยนะของญี่ปุ่นเหมือนกันอันนี้ลูกอมผสมเกลือฮอกไกโดนะครับจะมีรสเค็มๆนิดๆนะดีต่อสุขภาพนะครับอร่อยนะหมดอายุปีสองพันยี่สิบเอ็ดนู่นเนี่ยนี่นะครับจากญี่ปุ่นนะ อันนี้ดูจากจากรูปก็รู้แล้วจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะมันชื่อว่าอิจิโกะ Milk Soft Candy เป็นลูกอมรสสตรอเบอรี่มันต้องหอมสตรอเบอรี่มากแน่ๆเลยอันนี้จากญี่ปุ่นนะครับ ต่อมานี่ถ้าญี่ปุ่นอีกก็ขาดไม่ได้เลยนะครับในซองนี้จะเป็นลูกอมรสชาเขียวรสเลมอนรสอะไรมีหลายรสต่างๆกันนะนี่ เห็นปะมีห้าสีแบบนี้ ห้าลายแบบนี้เลยนะครับหนึ่งซองจะมีห้าอย่างนั้นอยู่ในนี้นะน่ากินมากนี่ของญี่ปุ่นเหมือนกัน ต่อไปอันนี้เป็นลูกอมน่าจะเป็นลูกอมรสผลไม้นะครับหลากหลายมากเลยมีทั้งพีชส้มเลมอนแอปเปิลนะน่ากินน่ากินนะครับของญี่ปุ่นเหมือนกัน ส่วนอันนี้จะเป็นลูกอมเกลือแร่นะสำหรับคนที่ใช้พลังงานมากนะพอดูดิดูหน้าถุงมันดิมีแบบมีการแบบทำ activity กิจกรรมใดๆแล้วมันมีเกลือแร่อยู่ดีต่อสุขภาพนะส่วนอันนี้นี่อ๋ออันนี้ยอดนิยมลูกอมนะครับรสองุ่นนะแล้วก็เต็มไปด้วยวิตามินซีนะครับของญี่ปุ่นเหมือนกันอันนี้ฮิตนะขายดีด้วยดีต่อสุขภาพนะ แล้วก็ต่อไปเป็นลูกอมรสผลไม้อุ้ยซองสวยมากเลยอ่ะอันนี้จากญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับข้างในจะมีสองรสชาตินะอยากรู้เป็นอะไรบ้างไปชิมดูเนาะแล้วก็สุดท้ายและอันนี้เป็นลูกอมรสนมนะครับหน้าทางจะเข้มข้นน่าดูเลยเนาะอันนี้เป็นลูกอมรสนมจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับอ่ะรีวิวคร่าวๆนะก็คือว่าลูกอมทั้งหมดเนี่ย แทบจะเป็นของญี่ปุ่นเกือบทั้งหมดเลยนะครับแสดงว่าเป็นลูกอมที่มีคุณภาพนะครับเพราะว่าขนมญี่ปุ่นอร่อยอยู่แล้วเนาะแล้วก็ขนมค่อนข้างหลากหลายทีเดียวมีทั้งหลายรสคนที่อยากจะทานลูกอมที่เหมาะสำหรับดีต่อสุขภาพไม่ได้หวานทำลายสุขภาพอย่างเดียวหรือว่ารสผลไม้นะรสผลไม้รสโซดาน้ำโซดาอร่อยอร่อยน้ำอัดลมนะหรือว่าสำหรับผู้มีอายุหรือว่ารักสุขภาพก็มีลูกอมรสน้ำผึ้งนะ อันนี้รสกาแฟหอมๆเหมือนกันก็มีแล้วก็สำหรับคนนี้อันนี้ของเยอรมันมีคุณภาพมากเลยแล้วก็เป็นพวกวิตามินเกลือแร่นะอันนี้สำหรับเสริมสร้างสุขภาพสำหรับน้องๆหนูๆก็ลูกอมรสนมนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบลูกอมนะทานไปเรื่อยนะครับสามารถพกติดตัวไปได้ไม่จำเป็นต้องมีขนมขบเคี้ยวอะไรให้วุ่นวายนะครับก็เอาลูกอมไปทานนะบางอย่างดีต่อสุขภาพบางอย่างทำให้หน้าตาเราสวยขึ้นด้วยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวมีลิงก์ด้านล่างอยู่ข้างในเพจนะครับไปดูกันว่ามีเมนูอื่นอีกไหมแล้วก็ราคายังไงมีราคา หนึ่งพัน บาทอันนี้นะครับแล้วก็มีห้าร้อยบาทแล้วก็สามร้อยบาทด้วยนะครับอยากได้ราคาแบบไหนก็ตามสะดวกเลยนะเดี๋ยวไปสั่งกันที่เพจข้างล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.